ครับวันนี้ผมมีนะครับหลักการตรวจเช็ครถก่อนเดินทางนะครับ หรือนะครับ การใช้หลัก 7 ตัวอักษรนะครับที่อ่านว่า BE WAGON นะครับ มาใช้ในการตรวจเช็คนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับก็เริ่มจาก ที่เราจะนะครับเปิดฝากระโปรงหน้าเพื่อตรวจเช็ครถกันก่อนนะครับ หลักในการตรวจเช็ค BE WAGON นั้นนะครับอักษรตัวแรกคือตัว B นะครับตัว B เกี่ยวข้องกับระบบเบรกนะครับการตรวจเช็คระบบเบรกทั้งหมดจะเป็นเรื่องของระดับนะครับน้ำมันเบรกนะครับ การรั่วซึมของข้อต่อนะครับต่างๆของท่อเบรกนะครับรวมถึงเบรกมือนะครับเป็นการดึงเพื่อเช็คความตึงความหย่อนนะครับและการทำงานของเบรกมือ ตัวอักษรที่2นะครับตัว E นะครับ Electricity นะครับคือการตรวจเช็คระบบไฟฟ้าของรถนะครับก็จะมีตั้งแต่นะครับแหล่งพลังงานที่เป็นแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ตรวจเช็คนะครับระดับน้ำกลั่นนะครับในช่อง ทุกช่องนะครับ ในแต่ละช่องก็จะต้องมีการนะครับ ตรวจเช็คระดับน้ำรวมถึง นะครับระบบไฟนะครับไฟฟ้าในรถไฟหน้า ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟส่องสว่างไฟส่องป้ายทะเบียนไฟท้ายนะครับ รวมถึงเสียงแตรนะครับเป็นการตรวจเช็คนะครับ ว่าแตรยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้หรือไม่นะครับตัวที่3นะครับ ตัว W นะครับ W ก็คือ water นะครับ water ก็คือเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับ น้ำในที่นี้ก็จะมีตั้งแต่นะครับ น้ำในหม้อน้ำนะครับ น้ำยา นะครับ ที่อยู่ในช่องน้ำปัดน้ำฝนนะครับ ไปที่ตัวที่4นะครับ คือตัว A ตัว A นี้เกี่ยวกับระบบอากาศนะครับก็คือ air นะครับอากาศในที่นี้ก็จะเป็นเรื่องของนะครับกรองอากาศนะครับ หรือนะครับการตรวจเช็คลมยางนะครับก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ อากาศหรือ air นะครับ ในหมวดของตัวที่5นะครับตัว G นะครับก็จะเป็นคำว่า gasoline gasoline เนี่ยเราใช้มันบัญญัติขึ้นมาคือเรื่องของเชื้อเพลิงการตรวจเช็คระดับนะครับของเชื้อเพลิงนะครับ ตัวที่6นะครับ ก็คือ ตัว O นะครับ oil นะครับ oil เกี่ยวกับน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ต่างๆก็จะมีในเรื่องของน้ำมันเครื่อง นะน้ำมันเกียร์ อักษรตัวสุดท้ายนะครับคือตัว N noise นะครับคือเสียงผิดปกติจากสายพานนะครับเสียงผิดปกติจากเครื่องยนต์เสียงผิดปกติจากท่อไอเสียนะครับหรือเสียงต่างๆที่เรานะครับได้ยินผิดปกตินะครับจากที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนะครับหลังจากเราตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับในหลัก 7 อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับการเดินทางหลังจากนั้นเราก็เริ่มจากปิดฝากระโปรง รถนะครับ โดยการปิดนั้นนะครับเราจะต้องปล่อยนะครับให้ฝากระโปรง ลงล็อกของมันเองโดยไม่ควร วางและมือกดนะครับโดยปล่อยสูงสักประมาณ1ฟุตหรือ1ฝ่ามือนะครับ หลังจากนั้นเมื่อฝากระโปรงล็อกเรียบร้อยแล้ว นะครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับพร้อมในการเดินทางได้